สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Doctor Talk นะครับ แล้ววันนี้เรามีแขกพิเศษครับ คุณก้อยกรกฎครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ก็ไม่เจอกันนานเลย น่าจะประมาณเกือบ สอง ปีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณก้อยก็มาปรับรูปหน้าที่ FioraClinic อย่างต่อเนื่องครับ หลังจากทำหัตถการกันไปหลายอย่างครับ มีอะไรที่ชอบบ้าง
ที่ชอบเหรอคะ จริง ๆ ก็ชอบแทบจะทุกอย่างเลย แต่ว่าหลัก ๆ ที่ผู้หญิงจะต้องฉีดตลอดเนาะ Botox เรื่องพื้นฐานเลย
อืม
แล้ว
เป็นประจำ
ใช่ค่ะ <chuckles> ขาดไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็จะพวกแบบยกกระชับ อะไรอย่างเงี้ยจะชอบช่วงวิตามินฉีดผิว
ครับ อา
แต่ชอบที่สุดแล้วที่เห็นความเปลี่ยนแปลงที่สุด
อา
ก็คือฟิลเลอร์
ปรับรูปหน้า
ใช่ค่ะคือประทับใจมาก
อาขาดไม่ได้
ใช่
ครับผม
ค่ะ
มีอะไรไม่ประทับใจบ้างไหมครับในการทำไป เพราะรู้สึกว่า เมื่อกี้บอกแล้ว ประทับใจชอบทุกอย่างเลย
ใช่
มันต้องมีบ้างแหละ บางจุดแบบ อืม มันดูขัดใจอะ หรือบางทีทำไปแล้ว มันรู้สึกไม่ดี อะไรอย่างงี้ มีบ้างไหม เคยมีประสบการณ์นั้นไหมครับ?
ต้องมีแน่นอนค่ะ ก็คือประสบการณ์ในการฉีดฟิลเลอร์แล้วมันเป็นก้อน
อืม
คือต้องย้อนกลับไปว่า น่าจะเป็นช่วงที่ฟิลเลอร์บูมแรก ๆ ต อาต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ก้อยเด็ก
อือๆๆ
ๆ ตอนนั้นก็เราก็ไม่ค่อยรู้จักฟิลเลอร์
น่าจะสิบปีกว่าแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นช่วงที่เพิ่งเข้าวงการใหม่
ครับ อา
ๆ เลย
ๆ ๆ
อา เป็น สิบ ปี แล้วก็ไปฉีดแล้วรู้สึกว่ามันเป็นก้อน แล้ว
ในบริเวณไหนครับ?
ตรงใต้ตาเลยค่ะคุณหมอ ที่เป็นก้อนแล้วเห็นชัดที่สุด
อืม
ก็คือหนูรู้สึกว่าตรงใต้ตา แล้วก็จะเป็นลำตรงนี้เนาะ
อือ ๆๆ ฟิลเลอร์เป็นก้อนเนี่ยครับ มัน มันเกิดหลายสาเหตุ อันอันหนึ่งที่ต้อง
ค่ะ
ต้องบอกว่ามันอาจจะดูไม่ค่อยดีนะ บางทีอาจ สิ่งนั้นอาจจะไม่ใช่พวก Hya Filler ฟิลเลอร์มีหลายประเภทครับ Hya Filler พวกไม่ใช่
อืม ค่ะ
Hya Filler
ค่ะ
สิ่งที่น่ากลัวคือพวกที่ไม่ใช่ Hya Filler
อืม
เพราะว่ามันแก้ไขไม่ได้เนาะ
ที่ไม่ใช่ Hya ก็คือไม่สลาย
ใช่ครับผม เพราะ Hya Filler เนี่ย โอเค อันที่ อันดับ หนึ่ง เลยเขาสลายด้วยตัวเขาเองตามวันเวลา
อืม
อันที่ สอง เลยคือมันมียาตัวหนึ่งที่สามารถสลายได้เฉพาะ Hya Filler ถ้าเป็นพวกซิลิโคนฟิลเลอร์ไม่สลาย
ค่ะ อ๋อ
อา ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเป็น Hya Filler อะ ตามวันเวลาสลายแน่นอน
ค่ะ
ครับ อันที่ สอง เลยคือหากมันรอไม่ได้
ค่ะ
ก็ใช้ยาตัวเนี้ยไปต้านเขาเสีย
อา
อา แต่หากสมมุติว่ามันเป็นประเภทที่ไม่ใช่ Hya อันเนี้ยคิดหนักแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าการแก้ไขมันอาจจะต้องแบบผ่าตัด อืม พวกเนี้ยครับ เพราะว่ามัน มันเอา มันเอาเข็มเข้าไปดูดออกไม่ได้เหมือนตอนเติม ตอนเติมเนี่ยเอาเข็มใส่เข้าไป เราเพิ่มเติมเข้าไป แต่พอตอนเอาออกอะ เราเอาเข้าไปดูดออกมา อย่างเงี้ย ไม่ได้
อืม
อาดังนั้นถ้าเป็นสารพวกไม่ใช่ Hya มีปัญหา
อ๋อ ใช่ ก่อนหน้านี้หนูก็เคยเห็นที่ ตามข่าวหรือตามอะไรที่เขาบอกว่า
ครับ
ต้องแก้ฟิลเลอร์เพื่อผ่าตัดแล้วก็เอาออกมา อันนั้นคือที่มันไม่ใช่
ใช่ๆ
Hya
ถูกต้องครับ
ซึ่งเป็นเมื่อก่อนเนาะ แต่ตอนนี้คือนวัตกรรมมันเริ่มเปลี่ยนแปลง
อืมเมื่อก่อน
แล้วก็ฟิลเลอร์ก็ดีมากขึ้น
ใช่ครับผมส่วนมากปัจจุบันก็จะใช้กันเป็นพวก Hya Filler แล้ว นั้นความปลอดภัยค่อนข้างสูงครับ
อา
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องชนิดฟิลเลอร์ใช่ไหมครับ อันที่สอง
ค่ะ
เลยคือตำแหน่งการฉีดฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์เนี่ยมันมีหลายเนื้อ เล็ก ๆ ไซซ์กลาง ไซซ์ใหญ่
อ้อ
อา สมมุติบาง บางยี่ห้อครับเขามีถึง แปด เนื้อเลย
ค่ะ
ดังนั้นไซซ์เขาเนี่ยจะแตกต่างกันแต่ละตำแหน่ง แต่ละผิวคน บางคนเอาฟิลเลอร์เนื้อใหญ่ ๆ ก้อนใหญ่ ๆ เนี่ยไปเติมตรงผิวบาง ๆ อันเนี้ยก็เกิดก้อน ครับ อันที่ สอง เลยคือเลือกชนิดถูกแล้วนะ
ค่ะ
เนื้อเล็กแล้ว เติมตำแหน่งผิวบาง แต่ปริมาณดันเยอะ
ค่ะ
อ่า มันก็เลยทำให้เป็นก้อนเหมือนกันครับ ดังนั้นทั้งสองปัจจัยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดฟิลเลอร์เป็นก้อนในใบหน้า
แล้วในฐานะคนที่ไปรับบริการลูกค้า แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่า อันไหนจริง อันไหนปลอม
จริงๆ ปัจจุบันนะครับ คือก่อนหน้านี้อาจจะไม่ค่อยมีการตรวจสอบกัน
ค่ะ
นะครับ ฉีดอะไรก็ฉีด หมอบอกอะไรฉันก็ฉีด พอบอกอย่างเงี้ยปุ๊บ
ใช่
มันกลายเป็นเหมือนเป็นเทรนด์ เป็นค่านิยมว่าหมอบอกอะไรฉันก็ฉีด ปัจจุบันเขาก็เลยมีตัวเช็คเป็น double check เลย คืออันดับแรกคือคลินิกแท้ ต้อง ต้องเป็นคลินิกแท้อยู่แล้ว ไม่ใช่คลินิกเถื่อนหรือหมอกระเป๋าใช่ไหมครับ
ค่ะ
เนาะ ผลิตภัณฑ์วิธีการเช็คมีหลากหลายเลยนะครับ สำคัญสุดๆเลยคือต้องแกะกล่องต่อหน้า
ค่ะ
นะครับ และที่ตัวกล่องเขาอาจจะมี คิว อาร์ code ในการสแกน
อา
อ่า เป็นการ double check ว่า โอเค แกะกล่องคือกล่องใหม่แล้วนะ
ค่ะ
คิว อาร์ code ก็ต้องเป็นการสแกนได้ ดังนั้นทั้งสองวิธีเนี้ยก็จะเป็นการป้องกันว่ายานี้คือยาแท้แน่นอน
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการเลือกฟิลเลอร์
ครับ
หนูก็ว่าการศึกษาแล้วก็เลือก อ่า คลินิก แล้วก็เลือกคุณหมอที่เชี่ยวชาญ แล้วก็ตรงกับความต้องการของเราเนี่ยสำคัญมาก ๆเลย
อืม ครับ
กว่าหนูจะ อ อ เปิดใจให้ฟิลเลอร์อีกครั้งหนึ่ง ก็มาเจอคุณหมอเพชรนี่แหละค่ะ ที่บอกว่า
<chuckles>
"คุณหมอหนูมีปัญหาตรงนี้" แล้วคุณหมอก็ค่อย ๆ แก้ให้ทีละนิด
ครับ
คือไม่จำเป็นต้องเติมไปทีเดียวให้มันแบบแก้เลย เหมือนบางทีมันก็ต้องใช้ความใจเย็นในการรอ
อ่าค่อยๆ ค่อยๆ ปรับไปแล้วดูซึ่งกันและกัน แล้วก็ปรับใส่กันครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณก้อยกรกฎนะครับ ใน Doctor Talk อี พี ดีมากเลยที่มาแชร์ประสบการณ์แบบนี้นะครับ บางคนไม่ค่อยกล้ามาแชร์ประสบการณ์ ก็ขอบคุณคุณก้อยมากที่กล้ามาแชร์ประสบการณ์แบบนี้นะครับ ก็อยากให้คุณก้อยฝากผลงานปัจจุบันหน่อยครับ แล้วต้องติดตามคุณก้อยผ่านทางไหนดี
ตอนนี้นะคะก็ติดตามก้อยในไอจีได้เลยค่ะ ก้อย underscore กรกฎ แล้วก็ใน TikTok ค่ะ เค กรกฎนะคะ ติดตามกันได้เลย
หากใครมีคำถามนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้นี้ได้เลยนะครับ แล้ว Doctor Talk อี พี หน้าเราจะมาไขคำตอบกันครับ